สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่channel chopluem นะคะ วันนี้ปลื้มจะมาเล่าประสบการณ์นะคะ ที่ปลื้มได้เคยไปเรียน summer ที่ฝรั่งเศส มัน increase confidence จริงหรือเปล่า มีข้อดีอะไรบ้าง จากที่ปลื้มเรียนฝรั่งเศสเพราะปลื้มต้องการแค่อ่านชื่อแบรนด์เนมอะทุกคน enjoy กับภาษามากขึ้น แต่ปลื้มไม่เก่ง speaking เลยเว้ยต้องใช้ชีวิตของเราจริงๆ เป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปลื้มคิดว่าไม่สามารถสื่อได้ในห้องเรียนนะคะ ดีใจที่ครั้งหนึ่งปลื้มเคยไปเรียนต่อถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้น ๆ แค่ 3 weeks สิ่งที่ได้แน่นอนเลย
เพื่อนเยอะมาก
ก็คือปื้มจะได้ฟังว่าปื้มอ่ะเคยอยู่มาแตใช่ไหมคะ เอกฝรั่งเศส พอปิดเทอมเนี่ยก่อนขึ้นม.5 ก็คือไปเรียนแค่ 3 อาทิตย์เองที่ La Rochelle เป็นเมืองที่ติดทะเลนะคะ เป็นเมืองเล็กๆเลย พอไปถึงปุ๊บปื้มต้องสอบวัดระดับชั้นนะคะ หรือว่า DELF DELF นะคะ ย่อมาจาก Diplôme études en langue française มันก็จะต้องสอบ skill ฟังพูดอ่านเขียนอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นที่ปื้มสอบเนี่ยปื้มได้ต้อง A2 เฮ้ยเก่งนะเก่งนะว่าไม่ได้ เพราะว่าปื้มเรียนม.4 แค่ 1 ปีเอง ก็ไปเรียน A2 ปื้มก็จะได้อยู่ในคลาสที่เป็นเลเวล A2 ตอนนั้นน่ะปื้มรู้สึกว่าสิ่งที่ปื้มเก่งและสิ่งที่ปื้มได้คือ grammar เวลาปื้มสอบอะไรเงี้ย part นั้นปื้มจะได้ดีเสมอ แต่ก็คือ ปื้มไม่เก่ง speaking เลยเว้ย คือเหมือนเราเข้าใจเขาพูดทั้งหมด แต่เราพูดออกไปไม่ได้ คนอื่นๆที่เขาอยู่ในคลาสเหมือนกันนะเขาเป็นชาวต่างชาติแต่เขาพูด speaking เก่งมาก แต่ grammar เขาอาจจะไม่ได้เก่งเท่าปื้ม ปื้มไม่ได้จะ discredit การศึกษาประเทศไทย แต่ว่านี่คือประสบการณ์ที่ปื้มได้เรียนมาว่าโอเค
ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะสอนเน้น grammar ไม่เน้นการพูดไม่เน้นการสื่อสารในชีวิตประจำวัน
ทักษะเนี้ยเป็นทักษะที่ปื้มต้อง improve มากๆ การไปอยู่ตรงนั้นน่ะมันทำให้เราได้เจอคนที่เขาต้องการที่จะฝึกภาษาด้วย native speaker เราก็จะได้ยิน เป็น3 week ที่ปื้มอะรู้สึกว่าฟังออกง่ายขึ้น กล้าพูดมากขึ้น เหมือนเราอะพอไปอยู่กับ host อย่างเงี้ยเขาจะแบบว่า bonjour bonsoir หรือว่า salut เราจะ confident มากขึ้นในการพูด ดังนั้นสิ่งที่ได้แน่นอนเลยคือ confident มันเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้อะเพราะว่าทักษะการอ่านแล้วก็ grammar เนี่ย ถ้าเราพูดเก่งแล้วอะเราค่อยมา practice ตรงเนี้ยยังได้ การศึกษาเขามันจะเน้นการ brainstorm การพูด การเขียน การที่คิดด้วยกันหรือทำการบ้าน มัน improve skill เยอะมากๆ improve skill อะไรบ้าง แน่นอน confidence ภาษาสำเนียงเราจะกล้าพูดมากขึ้น ได้เพื่อนใหม่
ได้เพื่อนเกาหลีเยอะมากเลยนะ
ก็มีคนรัสเวีย อินเดีย ซาอุดิ
อ๋อ
UAE
เยอะมากพี่แพทคุยกับเพื่อนหลายคนเหมือนกันเนาะ
เอกวาดอร์อาร์เจนตินา
ใช่ปื้มมีเพื่อนเอกวาดอร์ด้วย
ถ้ามีเพื่อนเยอะมากแต่ว่าพัสนิทกับคนเกาหลีที่สุด
เห็นไหมเขาก็จะได้connection เพื่อนหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็ประสบการณ์ที่เราไปเรียนรู้ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็น culture ใหม่ ๆ การเรียนรู้ใหม่ ๆ หรือว่าฝึกเอาตัวรอดของตัวเองนะคะ ในการที่ไปอยู่ต่างประเทศ คือปื้มอย่างเงี้ยไปได้แค่3 week ใช่ปะมันก็ทำให้เราได้upgrade skill อย่างพี่แพทอย่างเงี้ย ก็คือพี่แพทเคยไป พี่แพทเคยไปอะไรนะ
จบปริญญาตรีก็คือไปอยู่อังกฤษ6 เดือนครึ่งคือไปฝึกภาษาคือทั้งโรงเรียนมีแค่เป็นคนไทยคนเดียวไงชอบนะเพราะว่าแบบมีคนไทยเยอะแล้วก็จะ
ใช่ใช่ใช่
มันก็จะเหมือน feel แบบว่าเราอยู่ประเทศไทยซึ่งเราก็จะเขินไม่กล้าพูดอยู่ดี
จริง
สุดท้ายไปอยู่ที่นั่นอ่ะมันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกคือแพทก็เลยแบบกล้าพูดคืออยู่ไทยอ่ะไม่เคยยกมือในการตอบคำถามนะ
เออเข้าใจ
แต่อยู่นู่นอ่ะมันหน้า
ไม่แต่ว่าพี่แพทจะเป็นคนขี้กลัวใช่ในการพูดแต่ปื้มเป็นคนแบบว่าปื้มไม่อายไงที่ปื้มจะผิด
ยกมือ
เฮ้ยผิดก็ correct มาเลยปื้มต้องการที่ปื้มจะต้องถูกและปื้มต้องการ improve อะ
เราก็ต้องพยายามที่จะไปคุยกับเจ้าของภาษาเราต้องตักตวงดังนั้นมันเป็นอะไรที่ปื้มรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
แพทชอบมากเลยนะก็คือแพทจริงๆแพทอยู่ได้ถึง11 เดือนเลยถ้าเรียนภาษาได้11 เดือนใช่
อ๋อแต่พี่แพทกลับมาทิ้งอนาคตกลับมาหาปื้ม <laughs> ไม่แต่มัน happy จริงมัน happy จริงในการไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศพอเปิดมาม.5 ใช่ปะครูชลีพันธ์ก็คงแบบว่าอยากจะทดสอบสำเนียงอะพี่แพทนารดา <laughs> เขาจะพูดแบบสำเนียงวะเนี่ยแล้วก็ให้อ่านเหมือนเป็น sentence ไหมปื้มก็แบบอ่านปลอเลยพอตอนที่นั่งลงฉันรู้สึกว่า กูก็ได้นะเว้ย
ฉันอ่านถูกทุกคำเลยแล้วแบบสำเนียงฉันก็ได้นะเว้ย
มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเรา enjoy กับภาษามากขึ้นเรา happy กับการเรียนมากขึ้นวันนี้นะคะปื้มก็เลยจะมาแนะนำเอเจนซี่ที่รับการรับรองและเป็นสมาชิกของสมาคมไทยแนะแนวการศึกษาต่อต่างประเทศหรือว่า TIECA ซึ่งมีน้อยมากๆในประเทศไทยที่เขาได้รับรองจาก TIECA ได้รับการอบรมและรับรองจากหน่วยงานการศึกษาของรัฐบาล ก็คือหลายๆประเทศทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอังกฤษหรือว่านิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ยังเป็นตัวแทนของสถาบันการศึกษานะคะของหลายๆประเทศนะเอเจนซี่ที่ปื้มจะแนะนำนะคะในวันนี้เขาก็คือ Smart Globe Education เราไปปรึกษาเขาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็จ่ายเงินตามค่าเรียนจริงๆนะปื้มว่าตรงเนี้ยมันก็เป็น2 point ที่สำคัญแหละเพราะว่าถ้าเกิดเรา
ไปปรึกษาแล้วเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเอ้ยเราจะไปจริงๆหรือเปล่าแล้วประเทศเนี้ยที่เราจะไปเหมาะกับเราไหมเราต้องการที่จะฝึกภาษาอะไรเราจะต้องไปแบบไหน
การที่เราไปปรึกษาเขาแบบฟรีมันก็โอเค Smart Globe เนี่ยเขาก็คือมีหลายประเทศให้เลือกมากไม่ว่าเราจะไปแบบว่าแบบระยะสั้นระยะยาวอนุปริญญาปริญญาตรีปริญญาโทหรือว่า High School หลักสูตรวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยคือจะมีเยอะมากๆถ้าเกิดอยากจะ practice ภาษาอังกฤษนะคะก็จะแนะนำเป็นอเมริกาออสเตรเลียอังกฤษนิวซีแลนด์
ไอร์แลนด์
แล้วก็แคนาดาหรือว่าเราอยากจะไปเปลี่ยน environment แบบว่าคนอื่นเขาไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษแต่เราต้องการไปเรียนคอร์สภาษาอังกฤษก็ได้ก็จะมีจีนญี่ปุ่นเนเธอร์แลนด์ตอนม.5 ปื้มก็สอบติดโครงการที่เขาพาเด็กๆไปศึกษาต่อที่ต่างประเทศตอนนั้นปื้มสอบติดที่ประเทศเบลเยียมเบลจิกปื้มก็อยากไปขอพ่อเสร็จสรรพเลยแต่สุดท้ายปื้มไม่ไปปื้มก็ regret ถึงทุกวันนี้มันไม่ได้ regret ตอนแบบม.5 ม.6 นะเริ่ม regret หนักๆคือตอนเข้ามหาลัยปื้มเห็นเพื่อนทุกคนที่ไปแลกเปลี่ยน1ปีพูดภาษาอังกฤษเก่งมากคือสำเนียงดีมากๆ
ปื้มไม่ได้มองว่าอุ๊ยเขาจะต้องผิด grammar ตรงนู้นตรงนี้นึกออกใช่ปะ
แต่เขากล้าพูดมันก็เลยกลายเป็นจุดที่ว่าปื้ม regret ว่าถ้าปื้มชอบภาษาขนาดเนี้ยปื้มควรที่จะแบบ seize โอกาสนั้นว่ะแต่ปื้มก็พลาดไปถ้าเรามีโอกาสที่เราจะได้ไปอ่ะก็อยากให้ ไปณ moment นั้นไม่ใช่แบบว่า
รอว่าเฮ้ยฉันโตเดี๋ยวปริญญาตรีเสร็จฉันจะต้องไปต่อโทต่อเลย
ตอนแรกปลื้มวาง aim ไว้อย่างนั้น แต่สุดท้ายพอเราเริ่มมาทำงานตั้งแต่ 18 อย่างเงี้ย จะไปเรียนต่อปริญญาโทปริญญาเอกอะไรอย่างเงี้ย มันก็กลับกลายมาว่าเราทำงาน วันนี้นะคะก็ครบรอบ 10 ปีของ Smart Globe ปลื้มก็เลยจะมาแจก voucher นะคะ ที่มีมูลค่า 2,000 10,000 20,000 นะคะจำนวน 200 ใบนะคะ มูลค่ารวมก็ 500,000 กว่าบาท โดยที่เราอ่ะก็แค่ไปสมัครเรียนกับทาง Smart Globe หลักสูตรใดก็ได้ แต่ว่าต้องมีระยะเวลาของคอร์สเรียนเนี่ยมากกว่า 12 สัปดาห์ขึ้นไปตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึง 31 ธันวาคมนะคะ
รับสิทธิ์จับรางวัลรับ voucher ไปเลย
ถ้าเกิดใครแนะนำเพื่อนต่อก็ได้มีสิทธิ์จับฉลาก ยิ่งแนะนำคนมากเนี่ยเราก็ยิ่งมีสิทธิ์จับรางวัลมาก ไม่ได้จำกัดจำนวนครั้งหรือจำนวนคนหรืออะไรอย่างเงี้ย
อีกทั้งถึงเราได้รับส่วนลดจากสถาบันการศึกษาแล้ว voucher ส่วนลดจาก Smart Globe นี้ก็ลด top up เพิ่มไปอีก
ยิ่งกว่าบัตรเครดิตอะปกติเรารูดบัตรเรา on top อันนี้ก็คือมี voucher เนี้ย on top ไปอีกปลื้มก็อยากที่จะบอกทุกคนว่าการศึกษาเรียนต่อต่างประเทศเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องไกลตัวหรือเป็นเรื่องที่ยาก เพราะบางทีเราก็จะไม่รู้ลู่ทางว่า
โอเค เราจะต้องไปติดต่อยังไงนะ เราจะต้องทำยังไงแล้วโรงเรียนไหนถึงจะเหมาะนะคะ
ซึ่งอย่างที่ปื้มบอกนะคะ Smart Globe เนี่ยเขาน่าเชื่อถือมากๆ เขาได้รับรองจาก TIECA สามารถที่จะปรึกษาเขาได้ฟรี ใครที่สนใจอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศเนี่ย ก็สามารถมาปรึกษาที่นี่ได้นะคะ ถ้าเกิดจากใจจากปื้ม experience จริงๆ มันก็อัปเกรดหลายๆ อย่างในทุกๆ ด้านของชีวิต confidence ในการพูดภาษานั้นๆนะคะ หรือว่าการที่เราได้ไปใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ยมันเหมือนเราต้องเอาตัวรอดอะต้องใช้ชีวิตของเราจริงๆ เพราะเราไปอยู่ต่างเมืองต่างถิ่นการปรับตัวด้วย เรียนรู้ culture อื่นๆด้วยมันเป็น skill หรือว่ามันเป็นอะไรหลาย ๆ อย่างที่ปื้มคิดว่าไม่สามารถสื่อได้ในห้องเรียนนะคะ ก็เวลามันย้อนกลับมาไม่ได้ ถ้าเกิดปื้มเลือกที่จะไปได้ปื้มก็คงเลือกไป แล้วปื้มก็ดีใจที่ครั้งหนึ่งปื้มเคยไปเรียนต่อถึงแม้ว่ามันจะเป็นระยะเวลาสั้นๆ แค่3 weeks เนี่ยแค่3 weeks มัน impact ปื้มถึงทุกวันนี้มันทำให้ปื้มอะรักภาษานั้นไปเลย จากที่ปื้มเรียนฝรั่งเศสเพราะปื้มต้องการแค่อ่านชื่อแบรนด์เนมอะทุกคนกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยฉันอยากพูดเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งเวลาไปเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่ดีมากๆปื้มก็หวังว่าประสบการณ์ของปื้มจะทำให้ทุกคนแบบประกอบการตัดสินใจในการไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ก็ฝาก Smart Globe ด้วยนะ บ๊ายบายไปแล้ว ใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วย